ไปไหนครับท่าน จะรวยไปไหนครับท่าน
เนาะ มันบ่พอมันโดนหลายมือนะไว้ซ้ำนั่นน่ะ
อืม
นี่ค่าเซาแล้ว ค่าหวย ค่าเหยอีกโอ้
ติดแก๊สแล้วนะครับแกงปลาวาฬนี่ครับ แกงปลาวาฬอีสานนะครับ ผมจะเชื่อลองไหมเนี่ย
อืม
<laughs> ขาประจมก็ไปแล้วครับขาประจม กินแต่เช้าเลย มาทำงานเลยครับ นี่ก็งานเหมือนกันเนี่ยแต่ยังไม่เคยได้มีรายได้ อีกประมาณ10 ปี <laughs> ใส่กะทิลงไป
มาถึงรู้จักหน้าที่ตัว
บ่าววีกลับไปแล้วสวนอยู่เมื่อกี้ไปส่งอยู่
ส่งมาวีอยู่เนาะ
รับอยู่ซอย6ไม่มีวินก็เลย รับได้
เออไปส่งแกหน่อย สงสารแก
โอ้ยเจ็บหัวมัน ไปคิดได้มันก็ดี แต่เวลาแทงกระโดดไม่คิดเลยดิ
พูดอะไรเล่นไม่เป็นหรอกมาลงไฮโลกำลังกำนัน
ถามนี่ขับแท็กซี่มีใครนั่งแท็กซี่ไหม
กินข้าวยังครับกินข้าวยัง
ไม่มีหรอกมีวันคนเดียวมั้ง นั่งแต่แต่ไรแล้ว
ไปแล้วครับ
เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยไปแล้วครับ
ตั้งแต่รุ่นแรกอะ นั่งมาจากคลองเตยนู่นน่ะพระรามสี่น่ะ มาบ้านเนี้ย
กุน เคียงนะครับทอดกุนเชียง
100 กว่าบาท 200ไปกลับอะ
เที่ยง สวย
ของทอดวันนี้เสร็จหมดทุกอย่างแล้วครับ
เดี๋ยวอย่าให้มันแล้วกันถ้ามันแล้ว เรียบร้อยเลย
กินอะไรครับวันนี้กินอะไรครับเปิดแล้วแกงส้ม ต้มยำ
น่าจะเทโพนะมั้ง เทโพกลาง
โอ้ยมั่วว่ะ เอาอันไหนมาชี้หม้อมา
เทป อันนี้
เทโพ
มีที่ไหนล่ะเทโพอ่ะ
แกงเขียวหวาน
ยังไงหนู
แกงส้ม
ฮะ
เนี่ยแกงส้ม
แม่ส้มอะไรเนี่ย
<laughs> เห็นผักบุ้งบอกแกงเทโพ <laughs> เห็นผักบุ้งบอกแกงเทโพอะไรของแกเนี่ย กินข้าวอะไรแต่เช้า
โอเคอย่าพูดเลยพี่เนี่ยหยุดขายของเนี่ยพี่ยังตื่นมากินเลยตี 3
โอ้โห
ตี 3ตี 2มันหิวมันเคยกิน
แกงมะระ ใส่ปลาดุก
เอาไว้ กลัวลืมเหรอ
ทำไมต้องใส่มะระครับ แกงปลาดุก ทำไมต้องใส่มะระครับแกงปลาดุก
แกงคั่วไง
อ๋อแกงคั่วปลาดุก
คั่วปลาดุกมะระ
แกงคั่วปลาดุกมะระ ต้องใส่ปลาดุก
ก็ต้องใส่ปลาดุก
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
แกงคั่ว ใบยี่หร่าก็ใส่ใบยี่หร่า
อ๋อ
ปลาดุก
ไม่รู้นะ
ต้องรู้
กลับบ้านขอนแก่นไปเปิดร้านขายข้าวแกงดีกว่า
ใช่
<laughs> ทำเป็นหมดแล้วเนี่ย แต่จะอร่อยไม่อร่อยว่ากันทีนะครับ
ใช่ ก็ขายได้แล้ว
เงินกินอีกแล้วครับท่าน แกงส้มผักบุ้งอร่อยป่ะ
ร้านกับข้าวร้านยืนกิน
ร้านยืนกิน
ร้านซอย8
อ๋อร้านยืนกิน
รับประกัน 100% ครับ
โอ้โห
ต้องยืนกินอย่างเดียวนะครับ ถึงจะแซ่บ
โอ้โหแซ่บตรงนี้นี่เองครับแซ่บตรงที่ยืนกินนี่เอง
แซ่บตรงที่ยืนกินนี่เอง
นั่งกินไม่ไหวนะครับแต่ถ้านอนกินนะครับป่วย <laughs>
เขาจะเอาไปต้มใส่หม้อนั่นเหรอ ฮะ ก็ ไม่ได้ล้างให้เลย
แกงมะระแกงคั่วมะระใส่ปลาดุกนะครับ อะไรที่มีกะทิเราไม่ค่อยทานด้วยสิ เดือดแล้วครับเดือดแล้วครับ
ตามเลยครับคุณเดือดแล้วก็จะได้เอาไปใส่เลยครับได้แล้ว
เดือดแล้วครับเดือดแล้วครับเอาปลาดุกมาใส่ครับ
เชียงเจ้านี้อร่อยอยู่นะวันเนาะ อร่อยนะ พูด
กุนเชียงอร่อยใช่ไหมครับในเพิ่มกุนเชียงมาชิ้นหนึ่งกุนเชียงทอด
อร่อยอร่อย
อร่อยกัดเหมือนคนจีนหน่อยดิคนจีนเขากัดกินเนี่ยวาบนี่
เขาจะโอ้ขนาดลูกชิ้นยืนกินก็ยังดังได้นะ
ใส่ปลาดุกแล้วครับ ใส่ปลาดุกแล้วครับ ใส่ปลาดุกลงไปอีกแล้วครับ ปลาดุก2ตัวนะครับ แกงคั่วปลาดุกนะครับ
ปลาร้าเอาไหม
ไม่ต้องคนนะครับรอปลาน้ำเดือดนะครับแล้วปลามันจะคราวนะครับ แท่นบ่อแม่ครัว
ผมไปถ่ายคนขับแท็กซี่หน่อยว่าเห็นเฉพาะหัวน่ะสามารถขับได้ไหมเห็นเฉพาะหัว
ไม่ข้าว
ไหน
เห็นเฉพาะผมอ่ะ
คนขับแท็กซี่นะครับนี่นะครับ กำลังดื่มน้ำอยู่ครับขับแท็กซี่จนหัวขาวเลยครับ ขับแท็กซี่นั่งรอผู้โดยสารนะครับผู้โดยสารรอ <laughs> เดือดแล้วก็คนนะครับคนนะครับแกงคั่วปลาดุกนะครับ
ไม่ปรุงครับไม่ปรุง
ใส่กะทิลงไปนะครับ กินกะทิได้อ้วนไหมเนี่ย
ไม่อ้วน
ไม่อ้วนนะครับกินกะทิจากธรรมชาตินะครับ
แล้วบอกจะเก็บกี่โมงอะรัก เอา
ชิมเลยครับ
เดี๋ยวเก็บกี่โมง
แซ่บไหมครับ สุดยอดนะครับแม่ครัวบอกสุดยอด
เอา
ฝั่งนู้นขายอะไรครับ
โอ้ทำไมเอานั้นใส่ไปก่อนหม้อน้ำอะนะ
ฝั่งนู้นเขาขายอะไรครับเพิ่มอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณอร่อย
โอ้โห
มันมีครบหมดมีไส้มีอะไรด้วยนะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณเป็นตัวไง
ใช่
มีสามขาเปล่าหมูโบราณ <laughs> คนเขาเรียกหมูโบราณหมูโบราณ
อืม แล้วก็หม้อใหญ่นะ หม้อใหญ่ใช้สองใบเลย
หม้อใหญ่2 ใบนะครับ ใส่ปลาดุกหม้อหนึ่งนะครับแล้วใส่พะโล้หม้อหนึ่งนะครับ แกงคั่วปลาดุกมะระก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมรับประทานแล้วครับ
เรื่องประทานพร้อมเสิร์ฟ
ทำไมเงียบเหงาอย่างเนาะครับเนาะ โอ้โห วันนี้เงียบเหงาเลยครับมา2 คนนะครับ พักพวกหายหมดนะครับ วันนี้ลูกค้ายังไม่มานะครับวันนี้วันศุกร์นอนจนสุกร์เลยนะครับ หม้อมาแล้วครับ ไม่ใช่หม้อแม่นาคนะครับ อันนี้ใส่พะโล้ไว้ก่อนนะครับหม้อแรกนะครับ
ไปจับ
เฮีย
อ้าวอ้าวอ้าว ตัวเริ่มเลยครับลงไปในหม้อเลยครับ ตัวอะไร <laughs> ลงไปในหม้อเลย
กลัวน้ำร้อนราดขาน่ะสิ
ดีนะไอ้นั่นขาทัน ไม่งั้น
ตัวเริ่มเลยครับเข้าไปหม้อพะโล้ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าแล้วครับหม้อนี้
อร่อยครับใส่เป็นตัวเลย
ไปแล้วครับแกงไปคั่วปลาดุกครับใส่มะระครับ นี่ เต็มหม้อนะครับ แกงคั่วปลาดุกครับ รับประทานนะครับพี่น้อง ไปเลยครับ ขึ้นแท่นแล้วครับ ไปแล้วขึ้นแท่นไปอีกเมนูนะครับ ทยอยทยอยไปใกล้เต็มแล้วครับ ใกล้สุดแล้วครับ ไปแล้วครับเก้าอี้ประจำตำแหน่งครับ เก้าอี้นายกรัฐมนตรี